ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ได้ฤกษ์บวงสรวงเนาะ Club Friday ห้าเรื่องไปเลย
ค่ะ คือ Club Friday The Series ซีซั่นสิบสี่ นะคะ วันนี้เราเรื่องงามยามดีมาบวงสรวงกัน ซึ่งตอนนี้ Club Friday The Series ก็เดินทางมาจนถึงซีซั่นที่ สิบสี่ แล้ว ค่ะ ก็ผ่านการเดินทางมาอย่างยาวนาน แล้วก็ยังคงคอนเซ็ปต์เดิมก็คือการที่เราได้นำเอาเรื่องราวชีวิตของผู้คนนะคะ แล้วก็มาเล่าสู่แลกเปลี่ยนกันเพื่อให้เป็นประโยชน์กับคนดูทุกคนด้วย ซีซั่นนี้เราใช้ชื่อว่า Love and Belief นะคะ ความรักกับความเชื่อ เราก็ได้ยกเอาเรื่องราวที่มันเป็นความเชื่อในเรื่องของความรักต่างๆนานา เช่น อาถรรพ์รักเจ็ดปี ความเชื่อในเรื่องต่างๆ แล้วเรามาดูกันว่าระหว่างความเชื่อกับความรักนั้นอะไรจะชนะนะคะ พร้อมด้วยนักแสดงมากมายที่ ต่อสิคะ
เยอะมากครับ ด้านหลัง
ตอนนี้ตอนนี้เราบวงสรวงแค่ห้าเรื่องแรกนะคะ เดี๋ยวมีอีกห้าเรื่อง
ครับ
นักแสดงมากันแบบ หนาแน่น หนาแน่นมาก
ก็เรียกว่าเป็น ส่วนหนึ่งของซีซั่นนี้ประมาณครึ่งหนึ่งครับ
ค่ะ
แต่วันนี้บวงสรวงก่อนห้าเรื่องครับ
อ่ะเรื่องแรก ถอด
เดี๋ยวเราเราค่อยๆทีละเราค่อยๆทีละเรื่องไหมคะจะได้เนาะ
ทีละเรื่อง ได้ สำหรับเรื่องแรกอ่ะ
ขอเชิญขอเชิญเรื่องแรกค่ะ
อ่ะเรื่องแรก
คนกินแฟน
พี่ไม้
พี่พี่ไม้ยังจำไม่ได้ว่าเรื่อง
พี่ไม้เรื่องแรกนะครับ
ครับ
เปิด
ค่ะ ก็ เรื่องแรกนะคะ ชื่อเรื่องคนกินแฟนจริงๆแล้วนางเอกคือน้องบัว เออน้องบัววันนี้น้องบัวติดคิวอีกที่หนึ่งอยู่ก็เลยมาไม่ได้นะคะ ก็อยากมามากแต่ว่ามาไม่ได้ คนกินแฟนจะเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งมีแฟนทีไรตายทุกที แล้วก็เลยถูกถูกหาว่าเป็นแบบ ผู้หญิงคนนี้มีดวงกินแฟน แล้วก็ไม่มีใครกล้าจะเข้ามารักด้วย แล้วก็อยากจะรู้ว่าความเชื่อเรื่องคนกินแฟนเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะคะ คนที่จะมาท้าทายก็คือคุณไม้วลิต
ครับผม
นี่ตัวแทนความรัก
อ่ะพี่ไม้
ก็ในเรื่องเนี่ยก็คือเป็นนักกีฬาเทควันโดครับ แล้วก็ใช้ชีวิตเรียกว่าสุดขั้วเหมือนกันเอาตัวเองแบบว่าซ้อมจนแบบว่าเสี่ยงต่อสุขภาพของตัวเอง แล้วก็มาหลงรัก นางเอกซึ่งเป็นพยาบาลตอนที่ไปรักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ยครับ ก็มาวัดดวงกันว่า ดวงใครจะแข็งกว่ากันครับ
อันนี้ผู้กำกับของเราค่ะ
พี่โบ
พูดอะไรหน่อย
อ่ะสักนิดหนึ่งเป็นเรื่องเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้
เรื่องมันจะยังไงแซ่บอะไรยังไงไหมคะ
ก็ <laughs> ไงพูดไง
สนุกไหมคะ
ก็สนุกค่ะ ก็ท้าทายดี แล้วก็นักแสดงก็ เหมือนเราต้องเปลี่ยน character เขานิดนึงอะค่ะ แบบอย่างพี่ไม้ก็คือต้องแบบเล่นให้มัน แบบว่าต่างจาก ให้มัน
เป็นนักกีฬา
เป็นนักกีฬาแล้วก็ให้มันให้นางแบบดูแบบเออ
มีความเท่ความน่ารักแบบแบบหนึ่ง
ห่ามๆขึ้นนิดนึงเพราะว่าดูเขาเป็นคนเรียบร้อยส่วนน้องบัวก็เล่นเก่งมาก
ตีความยังไงคนกินแฟนความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้
ก็
ความเชื่อเนาะ
ความเชื่อ
ความเชื่อ
ความเชื่อก็เป็นความเชื่อไม่ไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่
ก็ในเรื่องรู้สึกว่าเขาเขามีความเชื่อเรื่องนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วแบบว่า มันอยู่ที่เรามากกว่าที่จะผ่านตรงนั้นไปได้ยังไง ข้ามข้ามข้ามความเชื่อและใช้ชีวิตต่อได้ยังไง
คือนางเอกนางเอกเป็นคนที่เชื่อว่าตัวเองจะต้องแบบว่าคบกับใครแล้วต้องตายแต่นี่คือไม่สนไม่แคร์ไม่เชื่ออะไรเงี้ยซึ่ง
ไม่ สู้ สู้กับความเชื่อที่จะ ทำให้เราผ่านมันไปได้
อ่ะนิดนึงอีกนิดนึงอ่ะพูดอะไรคนละหน่อยแล้วกันเนาะ เชิญค่ะเป็นไงบ้าง
ค่ะก็ ค่ะหนิงนะคะ ก็รับบทเป็นนานาค่ะ ก็เป็นเป็นอีกคนหนึ่งที่เชื่อเรื่องเรื่องของคนกินแฟนอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบพยายามปั่นทุกคนว่าแบบเฮ้ยมันมันมีจริง ๆ นะอะไรเงี้ยอย่าไปคบผู้หญิงคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือตัวร้ายเลยค่ะ
มีน้องใหม่มาแนะนำ
น้องใหม่น้องใหม่จ้า
อ่ะ
แก๊งไปทั้งแก๊งเลย
อ่ะแกงอ่ะน้องใหม่แบบ
ยังไงยังไงรับบทอะไรยังไงกัน
ก็พวกเราเป็นเด็กใหม่ของเชนนะคะ ก็เรื่องนี้เนี่ยส่วนตัวฟิล์มก็จะรับบทเป็นฟางค่ะก็จะเป็นน้องสาวของพี่พี่ไม้นะคะพี่ตะวันใช่ก็ในเรื่องจะคู่กับพี่โบธนากรค่ะก็จะคอยเหมือนเป็นเพื่อนที่คอย
ใช่ครับ
fight แทนนางเอกอะค่ะใช่ก็เป็นคนห้าวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นคนคอยใส่ความความจริงที่แบบว่าให้ให้พี่ชายอะได้เชื่อเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อนี้สักทีอะไร
เซย่านะคะ เป็นน้องใหม่ของเชนเหมือนกันค่ะ เรื่องนี้นะคะ ก็รับบทเป็นน้องของแฟนเก่าของพี่บัวคนที่สามคือจะแบบแบบมาสารภาพความจริงกับพี่บัวว่า ตัวเองรู้เรื่องที่เกิดขึ้นแล้วมันก็กลายเป็นปมในใจของพี่บัวก็เลยจะมาสารภาพให้พี่เขารู้ค่ะ
ครับส่วนลีก็อยู่ในเด็กเชนเหมือนกันฮะลีก็เป็นอ่าตัวละครก็คือเป็นแฟนเก่าคนที่สามของมุกที่เป็นนางเอกฮะคือพี่บัวนั่นเองก็อ่าส่วนของน้องอ่าเซย่าเนี่ยก็เป็นอ่าน้องสาวของแฟนเก่าคนที่สามซึ่งเราเนี่ยมีปัญหากันในช่วงวันที่กำลังจะแต่งงานกันแล้วช่วงที่แบบกำลังจะแต่งงานอ่ะคือเรามี ธุระสำคัญจริงๆซึ่งเอาเดี๋ยวเราไปดูในละครก่อนแล้วกันอาจจะสนุกมากขึ้นอ่าใช่ครับรอติดตามแล้วกันครับ
พี่ไม้ค่ะมันเป็นเรื่องราว
โอเคค่ะ
ครับ
ยังไง ต้องเป็นห้ามพลาดยังไงบ้าง
ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของเราเล่นเน้นเรื่องความเชื่อนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของคนกินแฟนว่าคนที่เชื่อมากๆว่าโชคชะตาเนี่ยมันกำหนดทุกอย่างไว้แล้วดวงกำหนดทุกอย่างไว้แล้วกับคนที่มั่นใจว่าเราเป็นคนกำหนดโชคชะตาของเราเองนะครับก็อยากให้ติดตามเรื่องนี้กัน
โอเค เรื่องที่สามค่ะ
อ่ะเรื่องถัดไปครับพี่ชอนครับเชิญเรื่องที่สองครับ เชื่อเรื่องนี้
เรื่องเรื่องที่ สองเป็นความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับทะเบียนสมรสนะคะ ผู้หญิงบางคนก็จะยึดมั่นในทะเบียนสมรสเราก็จะมาพิสูจน์กันว่าทะเบียนสมรสมันสำคัญจริงสำหรับเรื่องของความรักจริงหรือเปล่า ซึ่งภูมิใจมากค่ะเรื่องนี้ เพราะว่าพี่ชาคริตซึ่ง ซึ่งเล่นกับเราตั้งแต่ Club Friday The Series ซีซั่นหนึ่งเรื่องแรกค่ะ เรื่อง
สิบปีแล้ว
สิบปีกลับมาเจอกันอีกครั้ง
ครับผม
พี่ชาคริตพูดอะไรอีกสักหน่อย
ครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ครับผม ครับผม ก็ดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกับพี่ชอตกับเอสอีกครั้งหนึ่งจำได้ว่าตอนนั้นที่เล่นไปเล่นกับน้องบีน้องบีอันนั้นก็ดราม่าสุดๆนะครับผมในสไตล์ของ Club Friday แล้วก็ได้กลับมาดราม่ากันอีกครั้งนะครับผมเป็นเรื่องของ คู่รักที่นะฮะที่อย่างที่บอกว่าการมีทะเบียนสมรสแต่งงานแล้วก็จริง แต่ว่าบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์เสมอไป บางทีความผูกพันทางหัวใจมันอาจจะ มีอะไรที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าตรงนี้ครับ รอดไหม
รอด
รอดรอดนะโอเค
เห็นติวกันอยู่นานและความภูมิใจอีกอันหนึ่งนำเสนอค่ะน้องแพนเค้กค่ะ ชวนชวนกันมานาน
ได้ค่ะ
เอาเลยลูก
ก็ดีใจค่ะที่วันนี้มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่เอสพี่ชอตนะคะ แล้วก็พี่ๆทุกท่านด้วย ก็เป็นเป็นครั้งแรกกับที่นี่นะคะ แล้วก็ Club Friday ด้วยค่ะ ก็รอติดตามกันค่ะ
ดราม่าเข้มข้นค่ะคู่อีกคู่หนึ่งที่จะมาเปรียบเทียบกันเชิญลูก
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ขอเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ขอฝากตัวด้วย
ค่ะทั้งคู่เลยค่ะ
เป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมงานกับ
ขอบคุณพี่ชอตด้วยนะคะ
ก็ฝากตอนของเรา
ฝากตอนทะเบียนสมรสด้วยค่ะ
คู่เรานี่รับบทอะไรยังไงกัน
ก็คือเป็นสามีภรรยากัน แล้วก็เขาเป็นหมอแล้วเราก็เชื่อใน ในความรักมาก แล้วก็พยายามกอดทะเบียนสมรสไว้กับเราให้ได้มากที่สุด รักษาผู้ชายไว้ให้ได้มากที่สุด ประมาณนั้น ก็จะร้องไห้เยอะหน่อยนะคะเรื่องนี้
ครับ
อ่า
คนที่คนที่เข้ามาท้าทายว่าทะเบียนสมรสสำคัญไหมอันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันไม่ได้เล่นละครนานเท่าไหร่
เจ็ดปีค่ะ
ไม่ได้ละครเจ็ด
ไม่ได้มาเจ็ดปีท้าทายมากค่ะ
เรื่องนี้เรายังไงแซ่บไหมคะ
แซ่บมากค่ะ
เล่าอะไรนะคะ
ก็มาสร้างความเล้าฉานให้น้องแพนกับพี่คิดค่ะ ใช่ค่ะ ก็เป็นตัวสีสันนะคะ
รับรองว่าการันตีความแซ่บแน่นอน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวสร้างความร้าวฉานอีกคนหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ก็คือหนูก็รับบทเป็นหมอค่ะ คนหนึ่งที่อยู่ในโรงพยาบาลก็คือจะอยู่กับพี่ท็อปค่ะ ก็จะมาเป็นตัวสร้างความร้าวฉานเหมือนกันค่ะ ให้กับพี่ท็อปกับพี่โม ใช่ ก็ครั้งนี้เป็นผลงานครั้งแรกของหนูด้วยแล้วก็ พี่ชอตแล้วก็พี่เอสด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่ะพี่ชอนหาเรื่องนี้มันต้องมันต้องห้ามพลาดยังไงบ้างเรื่องเนี้ย
คือคือเรื่องนี้จะแบบดราม่าเข้มข้นเข้มข้นมากค่ะ คือเราจะท้าทายกันเลยว่าผู้หญิงที่ยึดในทะเบียนสมรสกับผู้หญิงที่ไม่แคร์ และในที่สุดแล้วมันมันคืออะไรกันแน่เนอะเรามีผู้กำกับค่ะพี่ชงนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชงเพิ่งเสร็จจากสามีเงินผ่อนมาสดๆร้อนๆค่ะ
ก็สำหรับเรื่องนี้ก็ดราม่าครับจริงๆก็อยากทำมานานแล้วแบบมันเข้มข้นนะแล้วก็น่าจะฟาดกันสนุกนะ ครับ
ผ่านมาพี่โตนี่การันตีเลยเนาะ
ก็น่าจะหนุกฮะ
ว่า
โอเคค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เรื่องที่สามชื่อเรื่องรักเจ็ดปีค่ะหลายๆคนคงเคยได้ยินชื่อความอาถรรพ์เลขเจ็ดเนาะเมื่อไหร่ก็ตามที่ความรักถึงเลขเจ็ดทุกคนจะแบบกลัว เขาเหล่านี้ก็เลยจะมาพิสูจน์ให้รู้ว่าอาถรรพ์รักเจ็ดปีมันมีจริงหรือเปล่า ก็คู่นี้ค่ะที่เขาจะมาพิสูจน์เชิญค่ะ
นางประกบเรื่องแรก
ค่ะ
ตื่นเต้นมากครับผม ก็รับบทชื่อว่าเล็งนะครับผมรู้สึกขอบคุณ พี่ชอนกับพี่เอสมากนะครับที่เคยเคยเล่นด้วยกันแบบเรื่องนึงเคยบินไปยิวครับรู้สึกดีใจมากๆจะทำให้เต็มที่ครับผม
ก็ จริงๆเคยเล่น Club Friday มาแล้วค่ะ แล้วก็เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องมีโอกาสได้กลับมาเล่นอีกก็ก็ดีใจมากค่ะที่ที่ได้มาเล่นเรื่องนี้
โมเคยฝากความลือลั่นไว้ใน Club Friday The Series ตอนนั้นเนาะ
ค่ะรักลองใจค่ะ
เรื่องนี้เราจะต้องแบบดราม่ายังไงบ้างไหม
คือก็ค่อนข้างดราม่าค่ะ แต่ว่ามันมันเป็นบทที่ท้าทาย เพราะว่าเรา เราจะเรียกว่าอะไรดีอะเราอะเป็นคนที่กลัวอาถรรพ์เจ็ดปีมาก แล้วมันจะเราจะหาข้อพิสูจน์ว่าแบบเฮ้ยเรื่องเนี้ยมันมันไม่ใช่
บ้าง
โอเค อันนี้เป็นน้องๆเด็กใหม่ทั้งหลาย
ค่ะ
เอาเด็กใหม่
เด็กใหม่ค่ะ
เราทีบทบาทของเราอะไรยังไง
เออเป็นครั้งแรกนะคะที่พลอยได้มีโอกาสจากพี่ชอตพี่เอสให้หนูได้มาเล่นของคิงครั้งแรกค่ะ แล้วก็บทที่พลอยรับไปชื่อเจแปนแล้วก็จะเป็นบทที่พลอยไม่เคยเล่นมาก่อน รวมทั้งโมด้วยในกี้คุยกัน แล้วเราก็ตื่นเต้นมากเพราะว่ามันจะเป็นความรักอีกรูปแบบหนึ่ง
ต้องอุบไว้ก่อน
ต้องอุบไว้ก่อนเราไม่ได้
มันเป็นเรื่องของการทดสอบทฤษฎีความรักเนาะ
ทฤษฎีความรักค่ะ ถามว่าอะไรนะคะ หนูไม่ได้ยินเลยค่ะ
ในเรื่องเรารับบทอะไรยังไง
อ๋อค่ะทิชาค่ะรับบทเป็นไปค่ะ
เพื่อนเพื่อนสนิทตัวยุตัวยุแย่ตัวยุยงค่ะ
ครับก็กาฟิลครับรับบทเป็นปังปอนครับเป็นแฟนของเออเป็นแฟนเก่าเขาเรียกว่าแฟนเก่าของลิสาเป็นตัวแบบต้นเรื่องที่ทำให้เกิดดราม่าเลย
ตัวต้นเหตุของความรักเจ็ดปี
เรื่องนี้มันจะแบบ เรื่องความที่มันเป็นดราม่าเนาะ
คือคือมันมันไม่เชิงมันจะไม่ดราม่าเหมือนเรื่องเมื่อกี้นี้อย่างเมื่อกี้มันดราม่าเพียวๆแต่เรื่องนี้มันจะเป็นดราม่าแบบ แบบอมยิ้มไปพร้อมกับน้ำตาไหล มันเป็นมันเป็นเรื่องที่เราอมยิ้มไปพร้อมกับน้ำตาไหลเนาะมันเลยมันแบบมันหลายรสอะค่ะเรื่องนี้ แล้วคอยดูนะคะ
ยังไง พี่มงฝากสักนิดนึงฝากสักนิดนึง เรื่องนี้
ก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะคะเออรักเจ็ดปีค่ะ ยังไงก็อยากให้ทุกคนได้ดูว่ามัน มันเหมือนมันเป็นข้อพิสูจน์บางอย่างของความรักด้วยค่ะฝากด้วยค่ะ
อาซีค่ะ
ครับผม ก็ ฝากด้วยนะครับแล้วเจ็ดปีก็เป็นละครจริงๆจังครับผมก็ฝากนักแสดงทุกคนเลยนะครับก็จะทำให้เต็มที่มารอดูกันครับว่าจะมีความตื่นเต้นและความรักอาถรรพ์เจ็ดปีมันจะเป็นยังไงนะครับผมก็มาลุ้นกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไป
เรื่องที่สี่ค่ะ
ไปจ้า
เรื่องสี่สนุกแล้ว เรื่องที่สี่เรื่อง
คำสาบาน
อ่ะพี่ไปอยู่ฝั่งไหน
เรื่องที่สี่ชื่อคำสาบานค่ะ เวลามีความรักมากๆเนาะเราก็มีอาจจะแบบสัญญา มากกว่าสัญญาก็ไปถึงสาบานกันเลยทีเดียว และไอ้คำเหล่านั้นนะสัญญาสาบานเหล่านั้นน่ะ มันมันใช้ได้จริง ๆ หรือเปล่าสำหรับเรื่องของความรัก ถ้าคนสองคน รักกันไม่มากพอ สาบานแล้วมันจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะมาท้าทายกัน กับเหล่านี้ โอเค เชิญค่ะวิวอาหารไม่ลงค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะ ก็เรื่องคำสาบานนะคะ
เป็นครั้งแรกนะคะสำหรับ
ครั้งแรก ใช่
ไม่ครั้งแรกเคยแล้ว
เคยถ่าย Club Friday แล้วแต่เพิ่งได้ร่วมงานกับเชนครั้งแรกค่ะ
เรื่องนี้มันเรื่องนี้มันจะรับบทอะไรยังไงคะพี่วิว
ในเรื่องก็เป็นชื่อวันใหม่นะคะแต่ว่า คือเรื่องราวเนี่ยมันผูกโยงกันหมดเลยอ่ะ เล่ายังไงได้บ้างดีคะ
มันเปิดเยอะใช่ป่ะเอาเป็นว่าตัวละครสี่คนนี้เขาจะมาพิสูจน์ในเรื่องของคำว่าคำสาบานแล้วกันค่ะ ให้ฝากดีกว่า
ง่ายดี อ่ะฝากละคร
คนเพิ่งแต่งงานใหม่ๆนะ
เออ สาบงสาบานอะไรไหม
ไม่ได้สาบานเลยโอเคโอเค
ก็ฝากด้วยนะคะกับคำสาบาน Club Friday นะคะ เป็นเรื่องราวของกลุ่มคน เอ่อมีญาติด้วยมีคนรักด้วยนะคะแล้วก็ต้องมาเผชิญแล้วก็พิสูจน์รักแท้กัน บวกกับ เราเป็นพี่น้องต่างมารดา ที่ต้องข้ามผ่านกัน ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคำสาบาน
ครั้งแรกของ ครั้งแรกของพระเอกคนนี้กับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับที่พี่ชอตพี่เอสให้เล่น Club Friday The Series นะครับแล้วก็เป็นการร่วมงานกับพี่หญิงกับน้องวิว กับน้องน้องซุง ครั้งแรกเลยก็ น่าจะเป็นเคมีที่ ดีแล้วก็น่าสนใจนะครับ น่าสนุกครับผมผมก็ ตื่นเต้น อยากทำงานแล้วครับ
เกรงเหรอพี่ป้าน
ครับ
เกรงเหรอ
เปล่าครับ
ดูเรียบร้อยดูเรียบร้อยปกติใช่ไหม
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยปกติเฮ้ยปกติที่คุณไม่เป็นแบบนี้
ใช่ครับเดี๋ยวเจอเจอเกินสองครั้งก็จะไม่เป็นแบบนี้แล้วครับพี่
โอเคโอเค
โอเคค่ะพูดอะไร
ครับ
อ่ะ
ครับผมซุงกีฬาการครับรับบทเป็นกวินครับ ก็รับบทเป็นเพื่อนของปัญจันเนี่ย ก็ผมเป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกเหมือนกันครั้งแรกจริงๆเลยครับ Club Friday ครั้งแรกเป็นทุกอย่างครั้งแรกหมดเลยครับ ก็รู้สึกเหมือนเป็น เป็นนักบอล นักบอลเด็กใหม่อะฮะมาอยู่ในทีมที่แบบทุกคนเป็นยอดฝีมือแล้วอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบเออระบบเขาเป็นยังไงตอนนี้ครับคือคงมีอะไรให้เรียนรู้เยอะครับ ครับ
รับรองว่าเรื่องนี้สนุกแน่นอนใช่ไหมพี่ชอบ
ก็ต้องอย่างนั้น
อันนี้มันจะมีความเรื่องนี้จะต่างจากเรื่องที่เมื่อกี้เป็นมันจะมีความซับซ้อน มันมันจะมีความซับซ้อนนะคะเป็นความรักที่มันซับซ้อน
แต่ว่าต้องลุ้นตลอดเวลาแน่นอน
อาจจะแบบคาดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย โอเคขอบคุณนะคะ เรื่องที่ห้าค่ะ อันนี้เรื่องที่ห้าชื่อมือที่สามค่ะ
ชื่อก็บอกแล้วว่า
มันเป็นเรื่องของผู้หญิงบางคนที่มีความรักทีไรเป็นมือที่สามทุกที แล้วเขาก็เลยโทษว่าเป็นเรื่องของเวรกรรมเวรกรรมที่ทำให้เป็นมือที่สามเขาก็เลยพยายามจะหาวิธีแบบแก้ปัญหาด้วย สองคนนี้จะเป็นยังไง
ครับผม
เรื่องนี้ครับร่วมงาน
อะไรนะฮะ
ร่วมงานกับครั้งนี้กับพี่ศักดิ์เป็นไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นครับรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกเป็นโอกาสที่ดีที่ได้ร่วมงานครับ
แบบเล่นละครให อื่นที่ไม่ใช่วาย
เอาก่อนหน้านี้เล่นซีรีส์วายมาก่อน
ใช่ใช่แล้วยังไม่ได้เล่นอะไร
ยังยังไม่เคยเล่น
ยังไม่เคยเล่นอะไรที่ไม่ใช่วาย
ใน way ของละครจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มาเป็นนักแสดงเต็มตัว
ยินดีครับท้าทายครับได้เจอกับพี่ๆมากความสามารถท้าทายครับอะไร
กดดันไหมคะเจอกับรุ่นใหญ่
สุดๆครับเจอครั้งแรกผมไม่รู้จะทักทายยังไงเลย สวัสดีเมื่อกี้ shake hand ไปทีนึงแล้วรู้สึกคลายแล้ว
แล้วก็เช็คคนเดียวด้วย
อ๋อ
ไม่เช็ค
เช็คหน่อยเช็คหน่อยเช็คหน่อย
ดิ
อันในฐานะรุ่นพี่เป็นยังไงบ้างคะในครั้งนี้
ค่ะก็สำหรับชิคก็เป็นซีรีส์เรื่องสั้นเรื่องแรก
ครั้งแรกครั้งแรก
ก็ตื่นเต้นค่ะว่าขอบคุณ
เพิ่งได้เจอกันเหมือนกันค่ะส่วนพี่เป็นเรื่องแรกเหมือนกัน อันนี้ก็เรื่องแรกเหมือนกัน
ครับเรื่องแรกเรื่องแรกซีซั่นนี้เรื่องแรกซีซั่นนี้หลังจากนั้นก็ก็ร่วมงานกับพี่ชอตหลายๆซีซั่นประมาณสามซีซั่นแล้วครับแล้วก็เรื่องนี้ก็เต็มที่ครับรับรองว่าแซ่บแน่นอน
ชื่อเรื่องว่ามือที่สามมันจะต้องไม่แผ่วแน่นอน
ไม่แผ่วนะทุกคนห้ามแผ่วนะครับ
ได้ครับ
พี่กอล์ฟชั่วโมงบินเยอะกว่าน้องๆแนะนำน้องๆไงบ้างครับ
ก็ไม่มีอะไรจะแนะนำครับน้องๆเก่งอยู่แล้วแต่ว่ายังไงก็ให้ร่วมงานกันเต็มที่เล่นได้เต็มที่เลยครับครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเขียนบทให้รุ่นน้องฟาดรุ่นพี่แต่
เดี๋ยวเราฝากนี่แฟนคลับเต็มเลยต้องสร้างรุ่นพี่แล้วฮะ
เอาละกลายเป็นเชนจะทำวายละ
ได้ค่ะโอเคพี่เอ็ดฝากแล้วกันออกอากาศเมื่อไหร่อะไรยังไง
โอเคครับ ก็สำหรับ Club Friday The Series นะครับปีนี้ต้องบอกว่าเดินทางมาแบบ จริงๆไม่อยากพูดตัวเลขแล้วครับ สิบสี่ลืมมันไปนะครับเอาเป็นว่า Love and Belief ครับความรักกับความเชื่อก็ต้องบอกว่า จุดเริ่มต้นของซีซั่นนี้มันด้วยความที่มันทำกันมาเยอะมากจนจนคิดว่าก็คิดหนักนะครับว่าจะไปทางไหนกันต่อนะครับจนเรามามามานึกถึงสิ่งที่มันอยู่รอบๆตัวเรา ที่ว่าสังคมไทยทุกคนมีความเชื่อแล้วความเชื่อบางทีมันเป็นสิ่งที่ส่วนบุคคลบางทีมันไม่สามารถจะตัดสินกันได้ว่าใช่หรือไม่ใช่จริงหรือไม่หรือหลอกเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักก็เหมือนกันครับเอ่อมันเป็นสิ่งที่อาจจะจับต้องไม่ได้แต่มันสัมผัสได้เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนลองลองเปิดใจแล้วดูในซีซั่นนี้ครับความรักกับความเชื่อนะครับเมื่อมันมาเจอกันนะครับสุดท้ายมันต้องตัดสินใจครับแต่ว่าความรักจะเอาชนะความเชื่อบางอย่างได้ไหมหรือความเชื่อบางอย่างจริงๆแล้วมันเป็นเพียงแค่ความเชื่อหรือสิ่งที่เราแบบตีกรอบตัวเองขึ้นมาก็ต้องมาพิสูจน์กันในซีซั่นนี้ครับ Club Friday The Series Love and Love and Belief ครับความรักกับความเชื่อทุกวันศุกร์สามทุ่มสิบห้าทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับ
แล้วจะเริ่มเอ่อตอนแรกก็คือวันศุกร์ที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้นะคะช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ
ครับเรื่องแรกคนกินแฟนครับ
อันนี้แค่ห้าเรื่องแรกใช่ไหม
ห้าเรื่องแรกค่ะเดี๋ยวคือจะบวงสรวงที่เดียวสิบเรื่องมันไม่มีมันจะไม่มีที่ยืนก็ไม่ไหวก็เลยเดี๋ยวเก็บไว้แค่ห้าเรื่องก่อนเดี๋ยวบอกอีกที
รอติดตามห้าเรื่องหลังด้วยเนาะ
ได้ค่ะ
ห้าเรื่องพอครับอีกห้าเรื่องหลังยังจำชื่อเรื่องไม่ได้เลยครับ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณสื่อมวลชนด้วยนะ นะคะขอบคุณทุกคนด้วย
ครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณ
ขอบคุณน้องๆแฟนคลับด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มา ขอบคุณมากค่ะ